สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราจะมารีวิวนะคะ ไม่ใช่เรียกว่ารีวิวสิ เรียกว่าวันนี้เราก็มีความโชคดีนะคะ ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว จะมา เขาเรียกว่าเป็นการบอกแนวทางในการไปรับเงินนะคะ และจำนวนเงินที่เราได้รับเนี่ย ในการถูกแต่ละครั้งเนี่ย หนึ่งใบเนี่ย เขาจะหักเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเขาจะให้เราเนี่ยกี่บาทนะคะ เพราะว่าหนึ่งใบปกติคือหวยรัฐบาลจะต้องได้จำนวนเงินคือ 2,000 บาท แต่ถ้าเราไปรับกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ร้านค้าหรือคนที่เขาร่วมรับลอตเตอรี่ เพื่อเขาที่จะไปขึ้นเงินให้เราเนี่ย เขาจะหักเปอร์เซ็นต์ค่าลอตเตอรี่ของเราเนี่ย ร้อยละเท่าไหร่ ในแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะหักไม่เท่ากันนะ รางวัลที่เราได้นะคะ ก็นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมันต้องกดกล้องหลังไหม นี่นะคะ ก็คือรางวัลเลขท้าย 2 ตัวในงวดนี้ที่เราได้ ที่เราซื้อถูก หลังจากที่เราได้ถูกเลขท้าย 2 ตัวแล้วนะคะ เราก็มีความที่อยากจะรู้ว่าเราอาจจะถูกรางวัลอื่นก็ได้ มันก็จะมีทั้ง 2 3 4 5 เนาะ ซึ่งเราก็จะมาเช็คดูนะคะว่าลอตเตอรี่ใบนี้ที่เราถูกเลขท้าย 2 ตัวเนี่ย จะถูกรางวัลอื่นบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย รางวัลที่ 2 ก็ไม่มี รางวัลที่ 3 888 อยู่ไหนเอ่ย ไม่เจอเลย รางวัลที่ 4 888 โอ้ย มีแต่ 333 อ่ะทุกคน รางวัลที่ 5 มีเปล่า มีเปล่า 888 เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เกือบ 888856 แต่ของเราเป็น 888105 ถูกข้างหน้าแค่ 3 ตัวเองนะคะทุกคน ไม่ได้รางวัลที่ 5 เลย เราก็สามารถที่จะกดพิมพ์เอาได้เลยนะคะ ก็คือกดไปเลยค่ะ 888105 ค่ะ มันก็จะขึ้นบอกเราว่า ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวค่ะ นี่มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเหลืองแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปขึ้นตังกันเลยดีกว่านะคะ กว่าจะซื้อถูกกับเพลิน นานมากเลยพี่
โทรด้วยจ้า
093
มี 60 บาทไหมคะ